ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โพสต์สุดท้ายสุดเศร้า เปิดโพสต์สุดท้ายสุดเศร้า เต้ย MyStyle ดาวทวิตเตอร์หลังพบเสียชีวิตบนรถ เปิดโพสต์สุดท้ายสุดเศร้า เต้ย MyStyle เน็ตไอดอลและดาวดังแห่งโลกโซเชียล หลังถูกพบนอนเสียชีวิตภายในรถยนต์ จากกรณีเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก เจ้าหน้าที่พบร่าง นายวิษณุ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ เต้ย MyStyle ซึ่งมีอาชีพขายสินค้าออนไลน์ และเป็นเน็ตไอดอล ดาว TikTok และดาวทวิตเตอร์ เสียชีวิตภายในรถเก๋งสีขาว ซึ่งตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ในซอยสุขประยูรหนึ่ง หมู่เก้า ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ต่อมาผู้เป็นแม่ของเต้ย MyStyle ทราบเรื่องจึงได้รีบมาดูที่เกิดเหตุก็ร่ำไห้เป็นลมไปทันที เจ้าหน้าที่ต้องช่วยปฐมพยาบาลก่อนผู้เป็นแม่จะเปิดเผยว่าลูกชายเคยบอกว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และเคยบอกว่ามีหนี้สินจำนวนมาก ซึ่งผู้เป็นแม่ก็ไม่ทราบว่าหนี้ของลูกชายเกิดจากอะไร ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงให้ข้อมูลว่าเห็นเต้ย MyStyle ขับรถมาจอดตั้งแต่ช่วงเช้า และไม่ได้ออกไปไหน ช่วง สิบโมงก็ยังเห็นว่าเปิดกระจกรถและนั่งอยู่ในรถที่ติดเครื่องอยู่ แต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไร จนเห็นว่าจอดนานจนถึงมืดคิดว่าหลับ จึงพากันไปปลุกเขย่ารถ แต่เจ้าตัวก็ไม่ตื่น จึงเปิดรถออกมา พบว่าเสียชีวิตแล้ว ทั้งนี้โพสต์สุดท้ายของเต้ย MyStyle ใน เฟซบุ๊ก ที่เปิดเป็นสาธารณะ เป็นภาพนอนโรงพยาบาล มีสายน้ำเกลืออยู่ที่มือ พร้อมข้อความเศร้าว่า ไม่ตื่นมาอีกเลยซะยังดีกว่า นอกจากนี้ยังพบแชทที่พูดคุยกับเพื่อนๆ เรื่องปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ แต่เต้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ ไม่น่าทัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ